ครีมที่ไม่ได้มีแค่คุณค่าจากขมิ้น แต่รวมเอาคุณค่าจากสมุนไพรและพืชหลากหลายชนิดมารวมกันในหนึ่งกระปุก เพื่อช่วยให้ผิวใสเนียนเปล่งปลั่งพร้อมช่วยลดเลือนริ้วรอยและจุดด่างดำ ทำให้มีสีผิวที่สม่ำเสมอและให้คุณมีผิวที่นุ่มชุ่มชื้นน่าสัมผัส เมื่อเปิดกระปุกคุณจะเห็นอีกหนึ่งส่วนผสมของทองคำบริสุทธิ์ซึ่งจะปกป้องผิวคุณให้เนียนเรียบ ดึงกระชับเพราะช่วยปลอบประโลมผิวจากรอยแดงที่เกิดจากรังสี UV และช่วยยืดอายุผิวของคุณให้ดูอ่อนกว่าวัย จากผงขมิ้นสกัดที่ได้รับสิทธิบัตรการสกัดโดยเฉพาะผ่านนวัตกรรมที่ทันสมัยจนได้เป็นเนื้อครีมสีเหลืองอ่อนๆที่อ่อนโยนต่อผิวหน้าบางเบาและซึมง่ายแต่เข้มข้นด้วยคุณค่าของขมิ้นโดยไร้สารปนเปื้อนหรือสารเคมีที่ก่อให้เกิดอาการแพ้ช่วยให้ผิวมีความกระจ่างใสสีผิวเรียบสม่ำเสมอพร้อมส่วนผสมของชะเอมเทศที่ช่วยลดอาการอักเสบของสิวรวมถึงช่วยลดเลือนฝ้ากระและจุดด่างดำที่สำคัญยังมีส่วนผสมของสมุนไพรมหาดซึ่งช่วยลดการเกิดริ้วรอยเหี่ยวย่นเพิ่มความเนียนใสให้กับใบหน้าของคุณด้วยค่ะ ครีมที่จะช่วยปัญหาสิวของคุณจบได้ในกระปุกเดียวด้วยส่วนผสมของขมิ้นชันทำให้สิวยุบตัวลงได้เร็วขึ้น พร้อมสารสกัดจากเปลือกมังคุดช่วยลดการอักเสบของหัวสิวและผิวที่เกิดสิวใหม่ได้เป็นอย่างดี และยังมีอัลฟาอาบูตินสำหรับช่วยลดรอยด่างดำและฝ้ากระ นอกจากนี้ผิวคุณจะชุ่มชื้นไม่รู้สึกแห้งตึงและสร้างความแข็งแรงให้กับผิวของคุณด้วยวิตามินอีเข้มข้นสูตรนี้ได้รับการรับรองจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์แล้วว่าไม่มีสารอันตรายจึงเป็นครีมสมุนไพรที่คุณมั่นใจได้ค่ะ หากพูดถึงอ้วยอันโอสถหลายคนคงรู้จักยาสมุนไพรจากแบรนด์นี้เป็นอย่างดี และวันนี้แบรนด์อ้วยอันมาพร้อมผลิตครีมขมิ้นที่มีส่วนผสมของเม็ดบีดโคเอนไซม์ Q10 ที่นำเข้าจากสวิตเซอร์แลนด์เพื่อช่วยเพิ่มพลังแห่งการลดริ้วรอยให้ผิวของคุณอ่อนเยาว์รวมถึงส่วนผสมของสารสกัดจากโสมที่จะช่วยให้ผิวหน้าของคุณสุขภาพดียิ่งขึ้นสำคัญที่สุดคือมั่นใจได้ว่าปลอดภัยเพราะปลอดสารที่ก่อให้เกิดอาการแพ้อย่างแอลกอฮอล์น้ำหอมและพาราเบนค่ะ ครีมขมิ้นที่นำขมิ้นถึง3สายพันธุ์มาสกัดให้เกิดเป็นสารสกัดจากขมิ้นที่มีอนุภาคเล็กทำให้เนื้อครีมซึมเข้าสู่ผิวได้อย่างง่ายดาย ไม่เหนียวเนื้อหนะและมีความเข้มข้นมาพร้อมกับสารสกัดจากพืชและธัญพืชมากมายที่จะช่วยลดการทำงานของเม็ดสีทำให้ผิวหน้ากระจ่างใสลดเลือนฝ้ากระได้อย่างรวดเร็วและปรับสีผิวให้สว่างใสอย่างเป็นธรรมชาติครีมปลอดภัยจากแอลกอฮอล์พาราเบนและสารที่ก่อให้เกิดการระคายเคืองผิวโดยได้รับการรับรองจากผู้เชี่ยวชาญจึงมั่นใจได้ว่าปลอดภัย ครีมขมิ้นที่จะช่วยคุณปรับสภาพผิวให้กระจ่างใส กระชับรูขุมขนลดเลือนริ้วรอยพร้อมลดการอักเสบจากสิวให้ดียิ่งขึ้น เพราะนอกจากจะมีสารสกัดจากขมิ้นแล้ว ยังมีสารสกัดจากไพลและ AHA ที่สกัดจากผักและผลไม้ธรรมชาติ ช่วยในการลดรอยจุดด่างดำผนวกเข้ากับวิตามินอ e และมอยเจอไรเซอร์ให้ผิวหน้าไม่แห้งมีความชุ่มชื้นเหมือนผิวฉ่ำน้ำได้ตลอดทั้งวัน เนื้อครีมสีเหลืองอ่อนละเอียดนุ่มนวลและบางเบาไม่เหนียวเหนอะหนะแม้วันที่อากาศร้อนค่ะ หากใครกำลังมองหาครีมขมิ้นที่อ่อนโยนต่อผิวอย่างแท้จริง ครีมขมิ้นออร์แกนิกไอมกระปุกนี้ตอบโจทย์เลยค่ะด้วยส่วนผสมจากธรรมชาติ 99.99% ซึ่งเป็นขมิ้นชันสดออร์แกนิกทำให้ได้เนื้อครีมที่มีสีขมิ้นตามธรรมชาติ อีกทั้งยังไร้กลิ่นน้ำหอมหรือสารเคมี จึงมั่นใจได้ว่าปลอดภัยแม้กับผิวที่แพ้ง่าย ช่วยให้ผิวมีความชุ่มชื้นฝ้ากระดูจางลงอย่างต่อเนื่อง พร้อมทั้งช่วยกระชับรูขุมขนให้เล็กลงเพื่อลดการอุดตัน และลดผิวหมองคล้ำให้สีผิวสม่ำเสมอกันแบบครบจบในกระปุกเดียวเลยค่ะ ครีมขมิ้นสูตรไนท์ครีมโดยเฉพาะสำหรับบำรุงผิวหน้าของคุณในขณะที่หลับไหล ด้วยส่วนผสมหลักจากธรรมชาติของขมิ้นและน้ำผึ้งจึงทำให้เนื้อครีมมีความนุ่มพร้อมทั้งให้ความหอมแบบผ่อนคลาย ช่วยให้คุณพักผ่อนได้อย่างเพียงพอ เมื่อตื่นมาคุณจะพบว่าผิวของคุณกระจ่างใสขึ้น ช่วยซ่อมแซมผิวที่สึกหรอระหว่างวัน พร้อมผลัดเซลล์ผิวเพื่อเผยผิวชุ่มชื้นอิ่มน้ำดั่งผิวสุขภาพดี นอกจากนี้ส่วนผสมอย่างน้ำผึ้งยังช่วยลดการอักเสบจึงสามารถใช้แต้มสิวได้อีกด้วยค่ะ ครีมขมิ้นแบบเข้มข้นจากแบรนด์ไลลา เลล่าที่ให้คุณได้มากกว่าด้วยส่วนผสมธรรมชาติของพืชและสารสกัดจากอัลฟาอาบูตินซึ่งจะช่วยให้ผิวหน้าของคุณเนียน กระชับแก้ปัญหารูขุมขนกว้างลดฝ้ากระและจุดด่างดำนอกจากนี้ยังทำให้สีผิวของคุณมีสีที่เสมอกัน ไร้ริ้วรอยและดูอ่อนเยาว์ ยิ่งไปกว่านั้นยังช่วยปกป้องผิวของคุณจากมลภาวะไม่ให้ผิวหมองคล้ำในส่วนของเนื้อครีมก็บางเบาซึมง่ายทำให้ผิวหน้าดีขึ้นจนคุณรู้สึกได้ค่ะ หากพูดถึงขมิ้นทั่วไปใครๆก็บอกว่าเป็นสมุนไพรผิวสวยส่วนทองคำช่วยให้ผิวไร้ริ้วรอยกระชับและเต่งตึงแล้วถ้านำทั้งสองอย่างมารวมกันในหนึ่งกระปุกคงจะเป็นครีมที่หลายคนต้องการเลยนะคะเพราะนอกจากช่วยให้คุณผิวขาวสวยเนียนเปล่งปลั่งแล้วยังช่วยลดความหมองคล้ำบนใบหน้าพร้อมลดฝ้าและกระชนิดต่างๆได้เป็นอย่างดี ให้หน้าคุณขาวใสอย่างเป็นธรรมชาติและยังช่วยลดสิวลดผดผื่นให้ดีขึ้นในระยะยาว เรียกได้ว่าสวยครบจบในกระปุกเดียวเลยค่ะ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด